ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดต่อจาก part ที่แล้ว part แรกนั่นแหละ มา วันนี้ก็ คลิปนี้ก็ตั้งใจที่จะไปหาแร่ อืม เอาไงดีกับซอมบี้วะ ผมต้องหาจุด ที่ฆ่าซอมบี้ก่อน ตรงนี้เหรอ แล้วมันเยอะแยะจังวะ ลองดูไม่เสียหายมั้ง ลองมาเยอะเดี๋ยวทำให้เครื่องเหล็ก ตอนนี้ผมใช้ดาบเหล็กก่อน เพราะว่า ก็ตามนั้นอะ มีเหล็กแค่นี้อะ กูลงใต้บ้านดีกว่า อย่าล่วงเลย โอเค ไม้กันนี่แหละ ขยันมากจริง โอเค ไปใต้บ้านดีกว่า เฮ้ย เจอสักที แต่ลงยังไงดี ไม่ให้ตาย บอกว่ามีอาหารเยอะ แต่ที่จริง เอาแร่เอา เอาแร่นี่ ไม่เจอแร่ซินเลย เอเมอรัลเอาไป เปลี่ยนที่ขุดซะเยอะ ผลสุดท้ายได้ใช้ที่ขุดใหม่ เผาแร่เหล็กก่อนแล้วกัน ขอกินอาหารก่อน ไม่มีอะไรกินแล้ว อุตส่าห์ไปหาแล้วนะ เดินไป เดินหาขโมยของหมู่บ้านดีกว่า ไอ้พวกหมู่บ้านโจรแล้วค่อยวาร์ปกลับบ้านมา แล้วกลับมา ขยายอาณาเขตแม่ซอมบี้มา ถ้ามัน ไม่ทุบรั้ว ก็ดี ถ้ามันทุบรั้วก็เออ พูดหยาพูดดีไม่รู้ คุณว่า ฆ่าก่อนแล้วกัน มันจะมีอะไรมาตุ๋ยตูดไหม นี่หว่า เอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย ตาย กูตาย เออ เออ โอ้โห โอ้โห ทำเองตกเอง ตอนนี้สอนให้รู้ว่า กรุณาเอาบล็อกติดตัวมาด้วย ตามนั้นนะ พัง มาถึงดาบจะพังละ ถ้าของตกนี่จะขนาดไหนเนี่ย โอเค ฟาร์มตรงนี้ก็ได้ไม่งอ ตีโดนไหม โดนหรือมั้ง โอ้โอ้ไม่ ไม่โดน ไม่โดนไม่ทันขาดคำ ตีก่อน ระหว่างนี้ไม่มีอะไรทำ เออ อะไรอะ พัง หรือว่าหมดมันเวอร์ชันเก่าแล้ว ผมใส่กับ Minecraft เวอร์ชันใหม่ล่าสุด มันถึงกล้าพัง มันมีผลบ้าง บางอันก็ บางอันก็พังไวอ่ะป่ะ ผมไม่แน่ใจนะ หมดยัง ยื้ออะไรหนา โอ้โห น่าจะเมื่อกี้แน่เลยกองทัพที่มันมาเยอะๆ เออระหว่างนี้ฟาร์มเวลก่อน เผื่ออนาคตได้ enchant ตีอะไรตั้งนานเนี่ย ชุดเกราะผมแตกยังเนี่ย ยังไม่แตกนี่หว่า เดี๋ยวผมต้องขยายช่องแล้ว แล้วก็ ใช้ trapdoor ทำเป็นทาง ข้าม มันต้องมีสักวันหนึ่งอะ ผมจะเคลียร์มันให้ได้ เออ เออ นึกว่าซอมบี้กากๆมันที่จริงไม่กากนะ เจ็บชิบหาย ดูดิผมแค่อยู่ในบ้านน่ะ อ้าว ไอรอนของฟรี แล้วยิ่งเล่นยิ่งโหดนี่ไม่รู้จะขนาดไหนเนี่ย เจ็บคอ นี่มัน เอาชีวิตรอดซอมบี้จริงไหมเนี่ย ทำไมข้างล่างไม่ไม่มีซอมบี้วะ ผมว่าใช่ว่ะ ผมว่าใช่แน่ๆ ไอ้ที่แบบว่า มัน ไม่มี แต่ผมหันไปด้านนี้ก็คือ ลื่นอ่ะ โอ้ ดูสภาพดิ ค้างแล้ว โอเค กลับ เอ่อ ที่ขุด โอเค ที่ขุดไอรอนก็ดี เอาไปเลย ที่ขุดไม่มีวันพัง กลับไป จะมีอันไหนดีๆไหม โอ้ เนมแท็ก แร่ทอง ที่ของเต็มตัว ทอดเอามา ทิ้งไว้นะก็ช่าง ส่วนมาก จะมาดรอปกันตรงนี้มากกว่าสินะ รถไฟ รางรถไฟ โอเค ขุดหาต่อแล้ว ผมว่ามันไม่มีอะไรเจอแล้ว
Wow.
อ้าว เย่ สวย วันนี้ก็เสร็จภารกิจ เอ้ยอะไรอีกวะ แข็งมาก แข็งโคตรๆเลย โอ้ อ๋อ ที่ขุดหมดก็ขุดไวเฉพาะของหมดมัน โอเค เข้าใจละ ที่เสิร์ชต้องหาไดมอนด์ให้ถึงห้าเม็ดอะ ทำที่ขุดแล้วก็โต๊ะเอนชาน แค่นั้นแหละ ทิ้งอะไรดีเนี่ย เอ่อ เบอร์ที่ด้าน ของเยอะ ลกไปแล้ว โอเค ไดมอนด์ อุ้ย เฮ้ย จุดเดียวไดมอนด์กี่เม็ดเนี่ย สิบเอ็ดเม็ด เวอร์ เฮ้ย โอ้โห ผมนี่ถึงกับต้องคราฟ อ่า ค้อนที่คูณสามคูณสามมาแล้วแหละ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว มีไม้ไหมเนี่ย ชิบหายละ ไม้หมดเหรอ โถ่เอ้ย ไม้หมดว่ะ กลับ ตัวอะไรล่ะ ไม่มีอะไรให้ทำ ไม้ก็หมด เหลือแต่สติ๊ก ไดมอนด์ แค่นี้แล้วกัน ไม่อยากใช้เปลือง อ่าฮะ จะทำอะไรนะ เอ่อ หาออกซิเดียน โอเค แล้วก็ ลาวา บ้านก็ บ้านก็เป็นไม้อยู่ แน่ใจยังไหมเนี่ย เยอะครับ ซอมบี้ เหลือไม่กี่ตัวแฮะ สังเกตได้ว่าผมมาอยู่ใต้เมือง ก้ามมูลมันไม่เกิดแฮะ ก็แปลว่า เมื่อกี้มันไป มันน่าจะไปเกิดตรงไหนสักที่เนี่ย แต่มันบั๊ก น่าใช่ อืม เอาไงดีอะ ขยายพื้นที่ดีกว่า เป็นไรเนี่ย ลงดิ โอเค ระหว่างที่มันไม่อยู่ รีบ ทำพื้นที่ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาแท็บแท็บดอมาวางไว้ รอบๆแล้วกัน ให้มันตกไป แล้วก็ผมจะเปลี่ยนบ้านให้เป็นหิน เพื่อป้องกันไม่ให้ ไฟมันติดบ้าน อืม ช่วงแรกๆเอาบ้านคีกี้ไปก่อน เอ่อ ไม้ ใช้เยอะ เอ่อ ไม้ทั้งหมดนี้ต้องใช้แน่ แล้วก็อันนี้ น่าจะประมาณนี้พอแล้วมั้ง แต่ถ้ามันเป็นไม้แล้วผมวางลาวาไว้มัน มันจะไหม้ไหมนะ เออเผาไป สองตัวเป็นอะไร ไม่ลงมาสักที หืม ลงมาได้แล้ว โอ้ยทำผิด อ๋อ ซอมบี้จะไม่มาแบบ มากองกันนะ โอเค เอามีนี่ว่า ฟันไม่ถึง แขนสั้น มากันอีกแล้ว ผมต้องล่อว่ะ ถึงเวลาละ อ่า <laughs> พังบ้าน ไม่ใช่อะไร ผมจะเปลี่ยนบ้านให้เป็นหิน แบบจริงๆจังๆละยังไม่ได้ โอเค ปักทอดให้สนิท ให้สนิทปิดหมดอะ ตัวอะไรก็ตาย เดี๋ยวถ้าคืนนี้ซอมบี้มันไม่แห่กันมา ผมคงต้องไป ผจญภัยข้างนอกแล้วแหละ มันมาเฉพาะกลางคืนวะ มาเยอะเดี๋ยวเสียงรำคาญอีก รำคาญเสียงมัน หมดยัง ตอนแรกห้าวนี่ว่า เก็บมันหายตัวนี่หว่าเจ้า ขอหน่อยนะ อาหารนะ อาหารหมดก็มาล่ามัน ของอะไร อุ้ย โอเค เอาไปก่อนแค่นี้ มีอะไรปะโอเค กี้เอามาแครอทไว้ปลูก ลาเอามา ทำไมไม่รวม โอเค แอปเปิ้ล สวย <coughs> นึกว่าจะต้องลงไปหา ออฟซิเดียนในถ้ำซะละ บอกเลยว่าผมจะเอาอีอันนี้ไปด้วย เพราะว่า ทำให้ ซอมบี้เหยียบ เหยียบแล้วเกิด damage ไงล่ะ ฮะ แต่เรานี่มันก็ช่วยจริงๆอะ ตอนนี้รีบก่อน ซอมบี้มาไม่มีอะ มันน่าจะเกิดอยู่แถวบ้าน แถวบ้านผมอะ มันใช้สองหรือสี่วะ น่าจะสี่วะ ขุดไปหมดก่อน ขุดตามที่เราได้ ไม่เป็นไรวันนี้เล่นนานไปหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ตัดให้คนดูดูนิดเดียว มี obsidian ดีทีไหม หมดแล้วเหรอ ได้มากี่ก้อนเองอะ สี่โอเค ไม่พอทำได้ แต่ตอนเนี้ย ขอหินนี้หน่อย แมกมา สวย มีอะไรไหม เออ obsidian หนึ่งก้อน โอเค ไม่เอาเดี๋ยว ทุบทิ้งเลย ทุบดิ ของทองมันพังไว
ผมพังไหมเนี่ย
โอเค โอ้ พังเข้ามาดิ อะไรอะ ฟาร์มไม่ก่อน วิวมันก็มี อ๋อ มันคือเสียงพังประตู เนี่ยตัวขวามือผมมันมันพังประตูอยู่ ฟาร์มเรียกก่อนนะ ใจโอ้โห โอเค เสร็จ ว่าไปบ้าน โอเค บ้านเกือบไม่รู้ เอ่อ โอเค จบคลิปเลยดีกว่า ครับ ไอ้นี้ ตัวเอนชาร์ให้ก่อน คนเล่นก็เล่นเหนื่อย คนเล่นก็เหนื่อย อ้อ ใช้เพชรกี่เม็ดวะ หนึ่งป่ะ ตั้งเถอะซีเรียสนะโคตรแนว โอเค สวย เสร็จภารกิจ อี พี นี้ ได้ตัว enchant แล้ว เออ ลืมอีก โอ้ ต้องเอาบล็อกแมกมาไปวางไว้หน้า หน้าบ้านนะมัน โดนดาบ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงไหนดีวะ เออ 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 เอาตรงนี้ กราฟอันนี้ก่อน หนึ่งอัน อันนี้ก็ หนึ่งอัน อาวุธประเภทระยะไกล จิ้มหอก damage สิบสี่ iron แล้ว iron นี่มัน โอ้ damage แรงใช้ได้ มีแรงกว่านี้ไหม เดี๋ยวขอ diamond เลยก็ได้ อันนี้ damage แปด คาตานะใช่ปะ iron saber ดาบ เฮ้ย เออ อันนี้เหรอ เห็นก็ใช้กันเต็มเลยยูทูบเบอร์ ผมว่าน่าจะ ไอ้ดาบพวกนี้มี skill อะไรไหม ผมว่าไม่น่ามีอ่ะ เอ่อ ดาบ damage เก้า เอาเป็นไอ้แท่งยาวนี่แล้วกัน อืม เหล็กใช้ห้าใช่ป่ะเมื่อกี้ ถ้าไม่พอก็อยู่ในในเตาอีก อืมเตาเผาไม่ใช่ จะกดครับ อันนี้ damage เก้าไม่ใช่ damage เจ็ดอันนี้ก็ไม่ใช่ อันไหนเล่มที่ผมต้องการเนี่ย iron ไม่พอ มันใช้ไทเทเนียมเหรอ ผมเพิ่งเห็น โธ่เอ้ย ไอเราก็เข้าใจผิด เอ้ย แร่อะไรนะ เผื่อว่าในเตาผมมี ในในกล่อง ไทเทเนียม ไทเทเนียม วันนี้อัดไปสองชั่วโมงไม่เป็นไรหรอก แบตหมดไหม โอ้ เหลือห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไทเทเนียม silk iron ingot ไม่ใช่ นี่ก็ iron เอ้า แร่อะไร zinc นิกเกิลเหรอ แล้วแร่ไทเทเนี่ยมันอยู่ไหนวะ ผมว่าอาจจะนี้ก็ได้นะ อะ โอเค ผมจะลองเผาแร่นี่ดู มันคือแร่อะไรวะ สงสัยเนี่ย สงสัยมากเลย ถ้าเป็นไทเทเนียมก็ดีอะ แต่มันไม่ได้เขียนไทเทเนียม เฮ้ย ใช่ไหมวะ อิวรี่ไอก่อน อิวรี่ไอก่อน ใช่ไหมวะ ความหวังมาแล้วล่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่วะ อะไรวะ อืม ดาบ damage เก้า damage เก้า damage เจ็ด ติดสตรง stun ไม่ไม่รู้ อันนี้มันเป็นของ mod เอ่อ คิดก่อน ช่วงช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งอะไร นี่มันใช้เวลา เอาแบบนี้แล้วกัน ขวาน อะไรนะผมก็เผาไว้ก่อน คือชื่อมันยาวมาก ผมไม่รู้ว่ามัน มัน มันยังไงยังไง เอ่อ อันนี้เก็บไว้ มาดูสิ โอ้โห เกี่ยวกับสโลเลย แล้วทำไมมันตีแบบนี้ เดี๋ยวนะไม่มีวันพังเลย เอามี โอ้ย แรงจริงแรงจริง แล้วทำไมหัวมัน คนสร้างก็ สนาธรรมนะ สมองไหลออกไปหมดแล้ว อืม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  จะเอิ่มอะไรนักหนา หมายถึงว่าตัวเองอะ โอเค ก็ อี พี นี้ผมก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าผมก็เล่นมานานละ จะสองชั่วโมงละ เหนื่อย ก็เจอกัน part หน้า ถ้าคนดูเยอะๆ part หน้าอาจจะทำ เพราะว่า part แรกก็มีคนดูอยู่ ผมเลยกลับมาทำไง โอเค ไปแล้วทุกคน เจอกัน อี พี หน้า